โบขายไวน์ให้กับลูกค้างานแต่งงานมาเป็นระยะเวลา หก ปีแล้ว เกินเป็นพันคู่แล้ว เราค่อนข้างมั่นใจว่าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องไวน์สำหรับลูกค้างานแต่งงาน บางคนจะจับอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราขายให้เฉพาะลูกค้า wedding เท่านั้น
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับคุณโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
แห่งร้าน Wedding Wine วันนี้เราเอาตัวแม่แห่ง Wedding Wine แค่ชื่อก็รู้แล้วมันคือ wine แห่ง Wedding มาให้ความรู้กับคู่รักบ่าวสาวกันนะคะ ว่าทำไมในงานแต่งงานเราถึงต้องมีไวน์และวิธีเลือกไวน์ในงานแต่งงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ทำไมต้องมีไวน์ในงานแต่งงานนะคะคุณโบ
งาน wedding reception ในบ้านเราทุกวันนี้ก็คืองานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส ไม่ใช่วัฒนธรรมไทยเลย ก็จริงๆแล้วเป็นวัฒนธรรมตะวันตก ก็คือชาวตะวันตกก็จะเป็นชาติที่นับถือศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์กับไวน์เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาตลอดเลยนะคะเวลาที่เรารับวัฒนธรรมตะวันตกมาเนี่ยเรื่องการใช้ไวน์ก็เลยนำมาด้วยในงานแต่งงาน
อืม
ก็คือแชมเปญคือจริงๆเราเรียกว่าไวน์ฟองหรือว่า bubble wine ทรงก็จะเป็นแบบนี้อย่างนี้เรียกแชมเปญในตัวนี้แต่ถ้าออกเสียงตามฝรั่งเศสจะออกว่าชองปานชองปาน
แชมเปญ ช่องปาน
ใช่แต่ว่ามันเหมือนเวลาเราอ่านมันก็จะกลายเป็นแชมเปญไปอย่างเงี้ยจริงๆแล้วแชมเปญคือไวน์ฟองที่ทำได้ในแคว้นแชมเปญต้องทำที่นั่นเท่านั้นถึงจะเรียกแชมเปญได้
ช่องปาน อืม
ถ้าผลิตที่อื่นไม่สามารถเรียกได้นะคะผิด
ถือว่าไม่ใช่ อันนี้แชมเปญและไวน์มีกี่ประเภทยังไงบ้าง
แบ่งง่ายๆเป็น ห้า ประเภท ก็จะมี sparkling wine มี
อ่า
rosé wine มี white wine red wine แล้วก็ dessert wine หรือว่า sweet wine เราแบ่งเป็น ห้า category เนี้ยหลักๆ
บ่าวสาวที่อยากจะ save budget กับบ่าวสาวที่แบบอยากได้ดีๆอ่ะ
ถ้าเป็นโบแนะนำโบจะเลือกให้มี สอง ประเภทเสมอ เพราะว่าต้องเข้าใจกันว่าพฤติกรรมของคนดื่มไวน์บางคนเป็นแฟนไวน์ขาวเลย บางคนก็เป็นแฟนไวน์แดง การที่เราให้มี choice เนี่ยก็คือเพื่อให้มีความ variety เพื่อให้แขกสามารถที่จะอย่างน้อยมีสักหนึ่งเครื่องดื่มที่เขาสามารถที่จะทานได้ แต่ถ้าลูกค้ามีงานเป็น after โบก็จะพยายามบอกว่างั้นใช้ sparkling ก็ได้เพราะมันสามารถ run ต่อ after party อ่ะคือตัวแชมเปญหรือแก้วทรงแชมเปญอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของงานเลี้ยงเรื่องงานเลี้ยงงานอะไรแบบนี้แล้วเวลาเราถ่ายรูปมันก็จะดูเป็นงานปาร์ตี้
อืมอืม พูดถึงแล้วราคาแตกต่างกันไหมคะ Sparkling Wine ไวน์ขาวไวน์แดง
แตกต่างกันในเรื่องของที่มาแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกัน คือถ้าเป็นไวน์ mass ที่ทำเยอะๆ ก็ใช้เครื่องเก็บเลย ถ้าเกิดราคาสูงขึ้นมาหน่อย ใช้มือเลือกแค่ขั้นตอนตรงนี้ก็ก็แตกต่างกันแล้วทำให้ราคาก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อืม ไม่เหมือน
การหมักบ่มก็ไม่เหมือนกันอีก มันอยู่ที่ว่าเราโอเคที่ราคาไหน คือไวน์ที่ราคาสูงไม่ได้หมายความว่าจะอร่อยถูกปากทุกคนมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลแต่ว่าไวน์คุณภาพกับราคาเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่มีความเกี่ยวพันกัน
อืม อืม
แต่ว่าเรื่องของรสชาติกับราคาไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าของแพงแล้วจะดี
ถ้าเกิดแขกประมาณสามร้อยห้าสิบเราใช้ไวน์ประมาณสักคร่าวๆ
ก็จะเป็นหลักประมาณแขกหนึ่งร้อยคนไวน์หนึ่งโหล อันนี้จะเป็นที่นิยม ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแขกบ่าวสาวจะรู้ดีแหละว่าแขกเราเป็นแขกแบบไหนแขกคุณพ่อคุณแม่เราเป็นยังไง เราก็ต้องเผื่อเอาไว้ด้วย
มาในเรื่องของการรินไวน์หนึ่งขวดเนี่ยประมาณได้กี่แก้วจ๊ะ
อ่าประมาณอย่างเงี้ยก็จะใช้บ่อยอ่าแบบเนี้ยก็คือส่วนมากก็พยายามให้ประมาณขวดหนึ่งสักแปดแก้ว หกถึงแปดแก้วอืม
แปดแก้วหกถึงแปดสำหรับการเลือกไวน์ในงานแต่งงานต้องเลือกจากอะไรคะ
ต้องกำหนด budget ขึ้นมาก่อน พอ budget เสร็จปุ๊บจะมาทำให้เราทราบว่าเฮ้ยด้วย budget เท่านี้ควรจะใช้ไวน์ขวดละประมาณกี่บาท อันนี้จะทำให้การเลือกไวน์ง่ายขึ้น
จริงๆมันก็อยู่ที่ความชอบของไวน์อีกเนาะ
ถูกต้อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องเป็นเรื่องของอาหาร อาหารเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เลือกว่าเราควรจะเลือกใช้ไวน์อะไรและไวน์พันธุ์ไหนบ้าง ไวน์สำหรับงานแบบค็อกเทลอะค่ะหรือบุฟเฟ่จะไม่ค่อยซีเรียสมาก สามารถใช้เรื่องไวน์ที่เราชอบได้ แต่ว่าก็คืออย่าให้เป็นไวน์ที่แปลกมากนัก รสชาติซับซ้อน complex เกินไปเนี่ยบางทีแขกอาจจะแบบเอ๊ะมันแปลกๆอะไม่คุ้นอะคือมันอร่อยนะมันดีนะ แต่ว่าไม่คุ้น ถ้าลูกค้าที่ไม่รู้เลยนี่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องให้คำแนะนำเราก็จะช่วยลูกค้าเลือกว่าถ้าเป็นอาหารแบบนี้เราจะแนะนำเป็นพันธุ์องุ่นพันธุ์นี้นะ เพราะว่า body ไม่หนักนะเข้ากับอาหารของคุณนะอะไรเงี้ยเราก็จะดูอาหารเป็นหลักว่าอาหารเป็นอะไร แต่ถ้าเป็นงานโต๊ะจีนเนี่ยจะต้องเลือกดีๆแหละคือไวน์กับอาหารต้องไปด้วยกันคือไม่แย่งซีนกัน เพราะว่าอย่างอาหารจีนเนี่ยจะรสชาติเขาจะเป็นรสแบบกลางๆไม่ได้เผ็ดไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้อะไร ถ้าเราไปใช้ไวน์ที่เข้มเกินไป คือถ้าไปกินกับอาหารจีนปุ๊บมันจะกลบรสของอาหารเราไปทันที แล้วก็งานลักษณะที่ต้อง pair เลยคือพวกงาน sit down ไม่ว่าจะเป็น sit down lunch หรือว่า sit down dinner อันนี้สำคัญมาก ปกติแล้วงาน sit down อ่ะทุกวันนี้ถ้าเป็นคนไทยบางทีก็จะเลือกไวน์ตัวเดียว ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่main course เป็นจานปลา และก็เป็นจานเนื้ออยู่ด้วยกัน แต่ต้องการใช้ไวน์แดง ก็ต้องเป็นไวน์แดงที่เบาที่สามารถกินกับปลาได้
การที่จะไปหา wedding wine ก็คือต้องไปคุยเรื่องอาหารกับโรงแรมให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาหาคุณโบ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ wedding wine มีทำฉลากเป็นแบบโลโก้ของบ่าวสาวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ให้เป็นแบบให้ bridesmaid เลยอย่างเงี้ยขอบคุณเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ customize ได้ ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้โบขายไวน์ให้กับลูกค้างานแต่งงานมาเป็นระยะเวลา หก ปีแล้ว ขายไวน์มาให้ลูกค้าเกินเป็นพันคู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของไวน์สำหรับลูกค้างานแต่งงาน service ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเราอยากให้เหมือนมาดูในเรื่องของราคาที่เราจับต้องได้ เพราะบางครั้งเนี่ยเรื่องของการลิ้มรสไม่จำเป็นต้องมีความรู้นะ จริงๆอย่างหลานโบเงี้ยพาไปกินเบอร์เกอร์หลานเก้าขวบไม่รู้หรอกว่านี่คือแพงหรือไม่แพงชิ้นหนึ่งเท่าไหร่เฮ้ยอาโบอันเนี้ยอร่อยกว่าทั้งที่เขาไม่มีความรู้นะว่าไอปลานี่มันคืออะไรเขาไม่รู้เลย แต่เขาสามารถบอกได้ว่าอันเนี้ยอร่อยกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากว่าจะต้องมีความรู้แล้วถึงจะกินเป็น แต่ความรู้ทำให้เข้าใจมากขึ้นมากกว่าว่าอ๋อรสอันนี้มาจากแบบนี้อย่างนี้
แล้วไวน์เปิดแล้วอยู่ได้กี่วัน
เยี่ยม
จริงๆอะเปิดแล้วควรจะกินเลย นอกจากเรามีอุปกรณ์ เช่นบางทีมันจะมีตัวปิดแล้วก็ดึงอากาศออก หรือว่าตอนนี้ก็จะมีบางอันที่แบบสามารถที่จะเจาะลงไปได้ แล้วก็แก้วเดียวก็ได้นะ เพื่อไม่ให้อากาศมันเข้า อากาศเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำลายไวน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบสัมผัสกับอากาศให้น้อยที่สุด ควรจะเก็บในที่อุณหภูมิเหมาะสมอะเพราะตู้เย็นเราบางทีมันเย็นไปไวน์แดงสักสิบแปดองศาเงี้ยประมาณอย่างนั้น แต่กินแล้วกินให้หมดไปเลยวันสองวันก็โอเคนะ เวลาที่เราส่งไวน์ให้ลูกค้าเนี่ยเราจะส่งก่อนวันงานเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดวันงานรถเสียล่ะไวน์พังไวน์แตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ make sure ว่าก่อนวันงานอะเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องมีงานที่สถานที่เราก็จะทำงานประสานแทนคุณเลยเหมือน organizer ให้เลยประสานกับทั้ง wedding planner ประสานกับทั้งโรงแรมหรือสถานที่
ไปส่งก่อนมือเลยหนึ่งวัน
อ่าแล้วก็ประสานแล้วก็จะอธิบายด้วยว่าต้องเก็บยังไงอะไรยังไงเป็นอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าสบายใจในการที่เลือกใช้บริการนอกจากแค่ได้ซื้อไวน์ก็คือเหมือนได้ organizer เล็กๆไปช่วยประสานให้ด้วย
แขกสามร้อยคนนี้คิดว่าค่าเฉลี่ยเท่าที่ผ่านมาเพราะว่าอย่างเดียว
ก็อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นก็จะสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นขึ้นอยู่กับว่า budget ของเขาแล้วก็เอามาหารเฉลี่ยจำนวนขวดเราก็จะได้ราคาไวน์ต่อขวดที่อยู่ใน budget สมมติออกมาปุ๊บอ้าวเป็นขวดละเจ็ดร้อยเราก็จะเลือกไวน์ที่ไม่เกินเจ็ดร้อยให้ลูกค้าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าราคาของ Wedding Wine เราขายให้เฉพาะลูกค้า Wedding เท่านั้น
จริงหรือเปล่า
คือทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใช่
วิธีดื่มไวน์อะสมมตินี่เป็นหนึ่งคอร์สไวน์ก็ต้องทำยังไงก่อนคะสำหรับคนที่ไม่เป็นเลย
อ่าคืออันเนี้ยมันคือเป็นวิธีการให้ออกซิเจนอ่ะมันเข้าไปคือไวน์มันอยู่ในขวดมันเหมือนมันคนหลับอ่ะพอออกมาข้างนอกปุ๊บเหมือนปลุกเขาให้ตื่นหน่อยโดยการให้ให้อากาศอ่ะมันเข้าไปทำให้เขาตื่นมันก็จะเหมือนกับว่าไวน์มันก็จะเหมือนได้กลิ่นของเขาก็จะออกมาก็คือเป็นวิธีการสวิงแต่บางคนก็ไม่ทำก็มีเหมือนกันก็ไม่ได้ผิดอะไร
เวลาชนแก้วไวน์ที่ถูกต้องคงต้องแบบต้องเชียร์แล้วก็ลง
จริงๆก็จับอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนจะจับอย่างนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันส่วนมากคนก็จะจับประมาณอย่างนี้จับก้านแต่ว่าจับแบบนี้อย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเวลาจับแบบนี้เหมือนอุณหภูมิของเราอ่ะมันจะไปถึงไวน์ด้วยแล้วแต่ถนัดค่ะแล้วแต่ถนัด
อย่างนี้ได้ไหม ยังไงก็ไม่ผิดนะคะ
แต่เพียงแค่อย่าให้ไปแบบอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอานะอ่า
นอกจากไวน์แล้วที่ Wedding Wine มีนอกจากไวน์ไหม
ก็จะมีเป็น item สนุกสนุกอย่างเช่นเจลลี่ไซลิงเจลลี่วอดก้าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำมาสนุกสนุกก็จะใช้ช่วง after ซะส่วนมาก จริงๆแล้วเราเน้นไวน์เป็นหลัก แต่ว่าบางทีลูกค้าต้องการ one stop service อ่าใช่ก็จะมีวิสกี้อยู่ในนั้นด้วย
ไหนๆสั่งแล้วไงเนาะเออ
ก็จะมีวิสกี้วอดก้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันขึ้นอยู่กับบรรยากาศ
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณโบนะคะที่มาให้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับไวน์ในช่วงพิธีแต่งงานนะคะว่าควรจะเลือกไวน์ยังไงไวน์มีกี่แบบยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะบ่าวสาวสามารถติดตามพวกเราได้อีกนะคะใน Wedding Channel ค่ะ
Wedding Channel ค่ะสำหรับ Tip and Trick นะคะสามข้อวันนี้ที่จะมาแนะนำให้กับผู้ชมนะคะสำหรับไว้การ pairing wine ง่ายๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเราไปทานข้าวได้เลยนะคะหนึ่งนะคะก็คือ rosé wine นะคะซึ่งมีรสหวานสามารถจะ pairing ได้กับอาหารที่ออกมีรสหวานนะคะหรือว่าขนมหวานก็ได้อย่างเช่นขนมเค้กเป็นต้นนะคะสองไวน์ขาวนะคะจับคู่ได้ดีที่สุดกับอาหารประเภทซีฟู้ดนะคะไม่ว่าจะเป็น fish หรือว่า scallop หรือว่าอกไก่ก็สามารถใช้ไวน์ขาวได้เช่นกันค่ะสามไวน์แดงนะคะ pairing ได้ดีที่สุดกับอาหารประเภทเนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อไก่หรือว่าเนื้อเป็ดก็สามารถที่จะ pairing ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสาม trick ดีๆนะคะสำหรับการ pairing อาหารที่วันนี้ Wedding Wine นำมาแชร์นะคะก็สามารถนำไปใช้กันได้สำหรับการทานอาหารในมื้อประจำวันหรือว่ามื้อพิเศษกับที่ครอบครัวได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ